สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ในช่อง Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นแผนการเทรดนะครับ ประจำวันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย นะครับ ในส่วนของกาล่านะครับ ทั้งในฝั่ง THB แล้วก็ฝั่ง USDT เนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับ เราก็ดูโมเมนตัม กราฟ day นะครับ ปรากฏว่า จากการที่เราดูนะฮะแล้วเราก็ให้น้ำหนักทาง ฝั่ง sell เนี่ยนะครับนะอย่างชัดเจนเลยเนี่ยนะครับ ก็ ปรากฏว่ามันมีการพลิกสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับผม นะครับใน กราฟ ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันมีการ กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นการขาขึ้นระยะสั้น นะครับ ก็จะเห็นได้จากภาพนะครับ นะฮะ ตัว กราฟเนี่ยนะฮะทรงเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับ คือลงนะคิดว่าลงแน่นอนนะครับ แต่ว่า เพราะว่าทำไมฮะภาพโมเมนตัมใหญ่ของตัวกราฟ day นะครับ มันยังคงเป็น ภาพของขาลงอยู่ นี่นะครับเนี่ยยังเป็นคงภาพของขาลงอยู่นะครับ ยังไม่มีสัญญาณการ กลับตัวอะไรที่มันชัดเจนเกิดขึ้นนะครับผมเพียงแต่ว่ามัน rebound ได้ช่วงสั้นๆเนี่ยนะฮะ Awesome Oscillator ก็ยังคงลงนะครับ ตัว เส้นค่าเฉลี่ย SMA ของ RSI นะครับ ก็ยังคงมีทิศทางลงในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ตัว RSI นะครับ ก็ทำไมฮะลงมาพักตัวขึ้นนะฮะเสร็จแล้วก็ลงต่อ นะครับ ขึ้นก็คาดว่าน่าจะลงต่อ นะครับ ประมาณนี้ตามแรงหลักของตัวโมเมนตัมนะครับ แล้วก็ ประกอบกับทำไมฮะตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับ ก็ยังคง อยู่ใต้ SMA 8 นะครับ แท่งเทียนสีแดงเนี่ยยังคงอยู่ใต้ SMA 8 นะครับ ก็ยังคงมีการลงต่อได้เรื่อยๆ นะครับ แต่ช่วงจังหวะวันนี้นะครับ นะฮะอาจจะเป็นการ เป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับ เป็นขาขึ้นขึ้นมาระยะสั้น เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นขึ้นใช่ไหมครับ ในกราฟราย 4 ชั่วโมงเนี่ย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้อีกว่านะครับ ตัว กาล่าเนี่ยนะครับ มันจะดีดลงเมื่อไหร่นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยของคนที่จะเล่นถือยาวเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เกิดสัญญาณใดๆเกิดขึ้น นะครับ ยังไม่เกิดสัญญาณใดๆเกิดขึ้น นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะฮะ พูดถึงคนที่เล่นสั้นนะครับ ก็ วันเมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็แนะนำนะครับให้เล่นภายในกรอบ นะครับให้เล่นภายในกรอบถ้ามัน นะครับไม่เกิดสัญญาณ เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ ทำไมครับ ก็ไม่ต้องเข้านะครับก็ไม่ต้องเข้า นะครับ นะลักษณะนี้นะครับ นะฮะแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้กันนะครับ นะฮะ คือภาพนะครับ การลงเนี่ยนะฮะมันไม่ลงทีเดียวจะเห็นได้ว่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะภาพการลงเนี่ยมันไม่ลงทีเดียวนะครับอันนี้ของวันก่อน นะครับ กรอบของวันก่อนผมจะลบออกนะครับ กรอบของวันก่อนผมจะลบ แต่จะให้ดูสิ่งหนึ่งครับ นะครับ ลงนะลงแน่นอนนะครับ นะฮะแต่ว่า มันจะยังไงนะฮะเห็นไหมครับ ทุกครั้งก่อนที่มันจะลงไปได้เนี่ยนะครับมันมีการ swing rebound ขึ้นไปนะครับ เนี่ย swing rebound ขึ้นไป นะครับ เนี่ยฮะ swing rebound ขึ้นไป เนี่ยแล้วก็ลงนะครับ ดูสิครับ ดูลักษณะพฤติกรรมของตัวกราฟมันเห็นไหมฮะ นะครับ เนี่ยฮะทุกรอบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนขั้นบันได คล้ายๆขั้นบันได นะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันไหนของวันที่9เมษายนนะครับผม9นะครับ90นะครับแล้วก็11เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในพักหนึ่งแล้วก็ลง breakout ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จึงดูพฤติกรรมเหล่านี้แล้วก็สันนิษฐานว่า มันก็น่าจะมีพฤติกรรมประมาณนี้ลักษณะเนี้ยเกิดขึ้น นะครับ เกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปส่งผลวันนี้พรุ่งนี้ หรือวันมะรืนนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะ นะครับมันจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำไมครับ ให้พึงระวัง นะครับให้พึงระวังไว้ นะครับ การเล่นสั้นในกรอบผมว่าจะเป็นอะไรที่ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีที่สุด นะครับดีที่สุด นะฮะอันนี้ของ ฝั่ง THB นะครับโอเคนะครับถามว่าถ้าเล่นสั้นภายในกรอบเนี่ยนะครับแล้วเราจะเอากรอบไหนล่ะ นะครับ ผมจะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีแนวโน้มที่ทำให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับแต่ทีนี้ผมก็จะเอาราคาช่วงกรอบราคาสูงสุดของเมื่อวานแล้วกัน นะครับ เป็นตัวตั้ง นะครับ เนาะโทษทีนะครับ นะครับโทษทีแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ สำหรับทางฝั่ง THB นะครับถ้าจะเล่น spot สั้นนะครับผม ก็จะ เอามาทีก็เอามาผิดตัวโอเคนะครับก็จะอยู่เนี่ยครับ นะครับกรอบแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่อะฮะ7.03 นะครับ กรอบแนวรับนะครับผม ไม่ใช่กรอบแนวรับดิเป็นแนวรับเลยนะครับไม่มีกรอบนะครับผมไม่มีกรอบ นะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่เส้นสีแดงนะครับก็คือ6 จุด เท่าไหร่เนี่ย6 จุด ประมาณ 6.48 6.47 นั่นนะครับ คนที่เล่นเซลล์นะครับผมก็อยู่แนวต้านที่ 7.0102 นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะ 6.46 เนี่ยสำหรับคนที่เล่นสปอต นะครับ นะถ้าราคาเนี่ยไม่หยุดไม่ลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะใช้ เส้นเทรน ขาขึ้น ไม่รู้ขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยนะครับใช้เป็นแนวก็ได้ก็ทำไมครับ นะครับ คือถ้าไม่ใช่ราคาเนี่ย ในแนวต้านไอ้โทษแนวรับนี้นะฮะก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็นการที่ทำไมฮะรอให้ ราคามันสวิงลงมาครับ ต้อง test แล้วเด้งขึ้นเท่านั้นนะครับ จะเป็นจุดเข้า test แล้วเด้งขึ้น ถ้า test ไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้ว มันไม่ test เปล่า test แล้ว มันไม่ test เลยคือ มันเบรกไปเลยก็ไม่เข้า ครับถ้ามันเบรกไปเลยลักษณะนี้ไม่เข้า แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มัน test มัน ลงมา test แล้วก็มีการเด้งขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เข้า นะครับ เข้าก็เข้าช่วงสั้นๆนะครับ เข้าก็เข้าช่วงสั้นๆ นะครับแล้วก็ออกไปเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับคนที่ เล่น future หน้า buy ก็เช่นกันนะครับ ส่วนหน้า sell ทำไงครับ หน้า sell เราก็ใช้ เราต้องรอให้ราคาเนี่ยนะครับมันทำไม เด้งขึ้นใช่ไหมครับ จะ test ที่ตัว 7.07 นะครับหรือ 02 อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะหรืออาจจะเกินไปกว่านั้นนะครับ นะฮะแล้วให้มันทำไมครับ เกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น อันนี้ถ้าเกินลงมาถ้าเกิดขึ้นไปนะครับโทษที เกินตัวแนวต้านขึ้นไปเนี่ยครับ นะฮะ แต่เชื่อว่า มันยังไม่เกิดภาพนี้จริงๆหรอกณตอนนี้นะฮะเพราะว่าทำไมครับ เพราะว่า ดูทรงเนี่ยครับตัว กราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกิน นะครับ นะโมเมนตัมกราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกินว่าทำไมครับ มันลง เนี่ยมันลง ไปโทษทีมันขึ้นนะครับมันยังขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเฝ้าดูเฝ้าสังเกตเป็นพิเศษนะครับ คนที่ เล่นในฝั่งของ เมื่อวานเนี่ยนะฮะ เมื่อวานเรามีแนว บริเวณแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมครับ บริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ โทษทีแนวรับนะครับโทษที บริเวณแนวรับตรงนี้นะฮะซึ่งแนวรับตรงนี้เนี่ยนะครับตรงที่ อันนี้ของฝั่ง USDT นะครับ 0.191 นะครับผมครับ มันก็ เบรกไปช่วงหนึ่งนะครับ ของวันที่ 12 นะครับเบรกไปช่วงหนึ่งแล้วก็ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมา test ใหม่ นะครับ test ที่ 0.191 นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับ เป็น double bottom ย่อยๆครับ double bottom ย่อยๆ ออกมัน เป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็น double bottom ย่อยๆ นะครับลงมาขึ้นนะครับแล้วก็ลงแล้วก็เด้งขึ้น ลักษณะนี้นะครับก็ เมื่อวานเราก็แนะนำให้เป็นแผนตัวเดียวกันนะครับกับตัวทางฝั่ง THB ก็คือเล่นในกรอบนะฮะแต่ทีนี้ว่า มันมีการ rebound ขึ้นไปใช่ไหมครับ rebound ขึ้นไปเยอะเลยนะครับขึ้นไปเยอะเลยขึ้นเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วผมก็เมื่อคืนเนี่ยผมก็เลย mark เห็นว่าเอ๊ะมันเป็น ช่วงราคาที่ มันทำไมครับมีการสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ราวๆแถวๆนี้ทั้งในฝั่งของวันที่12แล้วก็ฝั่งของ เนี่ยวันที่11นะครับ10 12 12 11เรื่อยมาจนมาถึงเนี่ยนะครับ จนมาถึงวันที่13ก็เลยแบบว่า mark เอาไว้นะครับ มา mark เอาไว้ นะครับกรอบ แนวต้านนะครับอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ 0.197 นะครับ สูงสุดนะครับ 0. โทษที 0.202 นะครับประมาณนี้นะครับ นะฮะแต่อันนี้เนี่ยของผมเนี่ยก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยผม เห็นว่าเอ๊ะมันขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับพอลากกรอบเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเรามาตีเส้นเทรน สีส้มหนาๆเนี่ยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆแหละผมหาจุดเข้าของผมแหละนะครับนะฮะ แล้วทำไมฮะ ปรากฏว่าโอเคมันเบรก เนี่ยเทรนขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยไปได้นะครับ ก็เป็นจุดที่ผมคาดการณ์แล้วว่าเอ้ยมัน น่าจะเป็นจุดที่ทำไมฮะ ลงมาละแล้วมันลงมาละนะครับ แล้วก็มันน่าจะขึ้นไป ก็เลยเนี่ยครับ mark ใช้ Fibo ตีนะครับ ใช้ Fibo ตีปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้ราคานี้ฮะ ผมได้ราคานี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแต่ณตอนนี้ผมยังติดอยู่นะครับติดออเดอร์อยู่เนี่ยครับผมจะได้ราคาเนี่ยที่ ประมาณนะครับ 0.20455 ใช่ไหมครับแต่เมื่อคืนผมตีนะประมาณ มัน56นะครับมัน56นะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็เลยตั้ง pending เอาไว้นะครับทีแรกว่าจะรอ ปรากฏว่า มัน ยาวนานเหลือเกินนะครับรอไม่ไหวนะครับเมื่อคืนก็จะนอนแล้วด้วยรอไม่ไหวก็เลยตั้ง pending order ไว้ ก็ ปรากฏว่าทำไมฮะไม่ได้ราคา ไม่ได้ราคา pending sale เอาไว้นะครับ ก็ ราคามันลงไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเลย เอาไงดี นะครับ พออาบน้ำเสร็จปุ๊บนอนไม่หลับนะครับ เอาไงดี มาเห็นตรงอ่ะตั้งไว้ที่ กรอบแนวรับโทษทีกรอบแนวต้าน จุดต่ำสุดของกรอบแนวต้านแล้วกันนะครับก็คือ 0.197 นะครับ นะ ยังไม่ตั้ง stop loss นะครับแล้วปรากฏว่าทำไมฮะตอนนี้ ติดอยู่นะฮะเราเพิ่งเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็เอ๊ะ โอเคละต้องตั้ง stop loss ละนะครับผมก็เลยตั้ง stop loss ที่ 0.20356 นะครับผม เนี่ยฮะ ก็ราคายังไม่วิ่งไปไหนนะครับ ราคายังไม่วิ่งไปไหน นะครับ ก็ ตัวโมเมนตัมหลักเนี่ยนะครับ ตัวโมเมนตัมหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นขาลงนะครับสำหรับกาล่าในฝั่งของ USDT แล้วก็ THB นะครับก็คิดว่าภาพเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะนะครับก็คือมีการRSI เนี่ยนะครับมันมีการลงขึ้นมานะครับพักตัวแล้วก็ดีดขึ้น แล้วก็ลงต่อพักตัวดีดขึ้นลักษณะ ยังไงอะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะฮะลักษณะน่าจะเป็นประมาณเนี่ย RSI เนี่ยน่าจะตกประมาณนี้นะครับ โทษทีนะปึ๊บ เนี่ยครับณตอนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ไปก่อน นะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตัวเส้นค่าเฉลี่ย ของ SMA เนี่ยนะครับยังคงมีทิศทาง ชี้ลงอยู่นะครับผมแล้วก็ Awesome Oscillator เนี่ยนะครับก็ยังคงมีทิศทางลงอยู่นะครับยังเป็นสีแดงแต่ว่าอาจจะมีความชันลงมาน้อยลงบ้างนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ครับผม นะประกอบกับทำไมฮะเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะตัว time frame ย่อยเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ได้กล่าวตัวเองนะครับ ก็ มันคาดว่าน่าจะแหละนะครับเพราะว่าทำไมฮะ แต่ละช่วงก่อนที่มันจะลงมาได้เนี่ยนะครับมันก็มีการพักตัวอยู่เป็นพักใหญ่เลย นะครับมันลงบางทีมันก็เป็นพักใหญ่เนี่ยเห็นไหมฮะ ทางฝั่งของUSDT เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันปึ๊บ เนี่ยโทษ เนี่ยนะครับปึ๊บมันมีการพัก ลงไปแล้วขึ้นมาพักนะครับแล้วก็สุดท้ายลงต่อ นะครับ นี่ฮะ พัก นะครับลงต่อ เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ลง นะครับพักตัว นะครับพักตัวขึ้นไปลงต่อนะครับขึ้นไปนะครับพัก แล้วก็ลงต่อจะเป็นภาพประมาณลักษณะนี้นะครับก็จะมี ตั้งแต่ของวันที่9นะครับ เนี่ย90นะครับ11เนี่ยนะครับก็จะเป็นพักตัวที่ค่อนข้างยาวนาน นะครับ แล้วสุดท้ายก็ เบรกลงมาครับ ก็จึงเชื่อว่านะครับ มันขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีการพักตัว ก็คาดว่านะครับ เราคิดว่าที่แรกเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะ เป็นไปตามโมเมนตัมหลักของกราฟ day นะครับทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนความคิดแล้วว่า ตัว อันนี้เป็นกรอบแนวต้านนะครับกรอบแนวต้านของช่วงระยะเวลานี้นะครับ นะฮะแล้วผมก็จะให้ เป็น กรอบแนวรับสั้นๆแล้วกันครับแคบๆมันควรจะเป็นภาพการพักตัวอยู่อย่างเงี้ย อาจจะกินเวลานะครับไปจนถึงพรุ่งนี้ นะครับเพราะว่าโมเมนตัมของกราฟ4ชั่วโมงเนี่ย มันมีการ rebound ขึ้น ไม่ต่างกันนะครับกับทางฝั่ง THB เนี่ยวันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนี่ยจะยาว เนี่ยเห็นไหมฮะ คือเส้น SMA เนี่ยชี้ลงครับแต่ในขณะเดียวกัน ตัว Awesome ตัว RSI เนี่ยครับมันพุ่งขึ้นแล้วก็ ดิ่งลงแล้วก็เนี่ยฮะแต่มันตัดกันแล้วเรียบร้อย ครับอันนี้ก็มีทิศทางขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับผม ไม่แน่อาจจะเป็น พรุ่งนี้นะครับ ไม่คืนวันนี้ก็พรุ่งนี้นะฮะ อาจจะเป็นการพักตัวระยะหนึ่งนะครับผมระยะหนึ่งกินเวลาสัก2วัน3วัน นะครับถ้าโมเมนตัมราย4ชั่วโมงเนี่ยก็ ก็เหลืออีก3ชั่วโมงครึ่งณตอนนี้นะครับถึงจะเปลี่ยนกราฟ โอเคนะครับสรุปก็คือว่า เนี่ยฮะ stop loss เนี่ยสำหรับคนที่เล่น sell นะครับผมก็ให้นี่เลยครับ อยู่ไม่เกินนะครับที่ 0.20356 สำหรับคนที่เล่น future นะครับทางฝั่ง sell นะครับผมฝั่ง sell ฝั่ง short เนี่ยนะครับ ให้ไม่เกินเนี้ยนะครับผม ถ้าท่านเข้าณตอนนี้ ท่านก็ปลอดภัยกว่าผมเยอะ <laughs> นะครับถ้าท่านโดน stop loss ขาดทุนไปนะครับ ท่านก็ขาดทุนเจ็บตัวน้อยกว่าผมเยอะเพราะว่าทำไม ผมไปเข้านะ เนี่ยนะกรอบต่ำสุดของแนวต้านเนี่ย <laughs> นะครับก็ เอ๊ะเดี๋ยวเราเห็นเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นเดี๋ยวเราจะมาดูซิ นะครับ มันก็เบรกไปแล้วนะ มันก็เบรกไปแล้วนะครับ เนี่ย ดูสิ มันมีการเบรกลงมาใช่ไหมฮะแล้วก็ test ขึ้นไป แล้วก็ลง ก็หวังว่ามันจะลงนะครับ <laughs> หวังว่ามันจะลงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยจริงๆแล้วก็ เมื่อเช้ามันจะเป็นกราฟของอันไหนล่ะ มันเป็นของอันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณเนี้ยที่ต่ำสุดเนี่ยประมาณ นะครับที่มันลงมาต่ำ นะครับณช่วงจังหวะเนี้ยนะครับตอนนั้น ของแอนบวกมา 5% ละครับ 5% ก็500กว่าบาทละ แต่ไม่ปิดนะครับด้วยความที่แบบว่าเอ้ยเราว่ามันน่าจะลงแหละ นะครับเราเห็นโมเมนตัมกราฟ day นะครับ กราฟ4ชั่วโมงมันจะสวิงขึ้นโอเคเราปล่อยมันช่างมันเราทนได้ครับผม นะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ไม่ปิดก็รอต่อไปนะครับ อ่ะนะครับก็เป็นแผนการเทรดในวันนี้นะครับก็สรุปนะครับสำหรับคนที่เล่นกาล่านะครับทางฝั่ง THB แล้วก็ USDT นะครับคนที่จะ เล่น spot ถือยาวเนี่ยนะครับก็ยังคงต้องรอสัญญาณการกลับตัวอยู่นะครับส่วนในฝั่งของคนที่ เล่น spot ระยะสั้นนะครับผมก็ณตอนนี้นะครับ spot ระยะสั้นเนี่ยอย่าพึ่งเลยดีกว่าครับอย่าพึ่งเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน ในตัวกราฟเนี่ยนะครับแต่คนที่เล่นในส่วนของ future นะครับ ขา sell นะครับผม ก็ ยังไงดีล่ะอย่าพึ่ง เข้าจะดีกว่านะครับผมณตอนนี้นะฮะ เพราะว่าทำไมฮะเพราะว่า โมเมนตัมกราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันยังคงมีการที่จะ RSI มันยังคงมีการสวิงขึ้นนะครับตัว Awesome Oscillator ก็มีการสวิงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้รอก่อนนะครับรอไปก่อนนะครับอาจจะดูกราฟราย4ชั่วโมงเป็นหลัก นะครับ นะฮะแล้วเมื่อไหร่ที่มัน หมดกราฟราย4ชั่วโมงแล้วมีสัญญาณเป็นขาลงเลยเนี่ยท่านค่อยเข้าจะดีกว่า จะปลอดภัยมากกว่าจะ safe มากกว่านะครับผม โอเคนะครับก็หวังว่าแผนในการเทรด นะครับก็จะเป็น ประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับแผนการเทรดดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ